สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยก็มากับบ่าวกำค่ะ มาแพ็คคู่คือเก่าค่ะ
แพ็คคู่ครับ
มากินตำสองสหายค่ะ สหายหยังติค่ะ มีกุ้ง
โอ้โฮ
กับหมึก กุ้งกับหมึกค่ะมื้อนี้โรยด้วยเม็ดกระถิน มีผักแกล้มกะหลายอย่างเนาะค่ะ มีบักแตง มีผักกาดกรอบ
ขาด ขาดบ่ได้คือตัวนี้ครับ
ใน
หมากมะระนี่ครับ อ่า มาครับทางนี้แซ่บๆนำกันครับ
ถั่วลันเตาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
เออ ค่อยเอาเลยเด้
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม ใส่ใส่ในถาดเดียวกัน แต่ว่ามีเขตแบ่งพี่น้อง <laughs> ของเพิ่นเผ็ดแรงของกระแตเผ็ดส่ำหนึ่งค่ะ บ่แรงปานใด เอาแบบส่ำพอกินได้มากินเป็นหมู่เพิ่นเนาะค่ะ อืม กุ้งหวาน
ฮ้วย
อืม กุ้งก็เอาแบบ เอาแบบสุกพี่น้อง เอาลวกเอามื้อนี้ บ่เอาดิบ
ปลาหมึกก็ลวกแล้วเนาะ
ปลาหมึกก็ลวก
เออลวก นึกว่า นึกว่าดิบ <chuckles>
สดเม็ดกระถินใส่พร้อม
ฮ้วย โอเคตั่วล่ะครับ ใส่กับหมากมะระนี่ครับ
ขมบ่ <laughs>
ออกขมหน่อยหน่อย
มื้อนี้ลมแรงพามากินอยู่ข้างบ้านคือเก่าค่ะ
ข้างหลังสิเป็นบ่อกบเด้อครับ บ่อกบกับบ่อผักกันจองครับ
เนื้อกุ้งแบบเด้งๆหวานๆพี่น้อง
ต้มกุ้งตัวใหญ่นะครับ ตัวปานกลางครับ บ่แม่นตัวใหญ่
รสชาติกลมกล่อมดีขนาด
เมื่อวานนี่ต้มปลาครับมื้อนี้ลงทะเลครับมื้อนี้ ว่านลงหนองบ่ว่าน
แม่นว่านนี้ลงหนอง มื้อนี้มาลงทะเลพี่น้อง ใส่กุ้งเนื้อเด้งๆ อืมอืม คอปเตอร์มันก็มากวนค่ะ กับอาหารทะเล มันของคู่กันนะ ปลาหมึกก็ยำแบบหนวดหมึกนะ ยำแบบกรุบๆเลย
สดเอาครับมันจัง แน่นอนครับ
ตัวเริ่มเตา
มันสิออกเป็นมันหวานครับ เขาใส่น้ำ ใส่
น้ำกระเทียมดอง
น้ำแห้งดองครับ ขอที่น้ำสิหลายครับน้ำกระเทียมดองครับน้ำมะขามครับน้ำแซ่บมะขามครับ
อืม สีสัน คล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนี้แดงกว่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่พริกหลายกว่า ตัวนี้บ่ใส่หลาย
ตัวนี้จวดจาดครับตัวนี้
อืม หนวดมุกหนวดหมึกยำ ปุดปุดอืม
พุดๆบ่
กรุบกรุบกรอบกรอบแล้ว
บ่หยามแห้งปานใดนะครับ
อากาศแดดร้อนอยู่หักลมพี่น้อง ลมจะแห้ง ก็เลยมาจัดทางข้างบ้านนี่ล่ะ
ลมหนาวเนาะครับเนาะ พี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเนาะยามหนาวครับยามนี้ สดหนวดปลาหมึกนี่ครับ โตลมหนาวครับมื้อนี้
อืมสดเม็ดกระถินใส่น้ำก่อน โอ้
คือแนวของเจ้า โอ้จวดจ้าดเลยนะครับ
อืม กุ้งกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อเด้งๆพี่น้อง ตัวแบบพอดีเต็มคำ มันถั่วลันเตา
เรื่อง
ออกเบิดอันนั้นเลย มันอยากแก้แน่แหละพี่น้อง โอ้ ดูนะ
ออกเป็นมันๆเนาะตัวนี้ โอ้
โอ้ยผีทางนี้ ตอนบักเขือกับตอนบักนาวพี่น้อง <laughs> กองอีหลี สูตรเม็ดกระถิน
อืมผักขึ้น ข้างผมยังหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยว เป็นอะไรกับหมู่บ้าน
อืม
นี่ก็หมู่บ้าน
แซ่บคือกัน
เนาะ
อืม ลมอยู่คอปเตอร์ก็มากวน
อืม
อืม คำแบบ เต็มๆคำนะ อืม ส่วนเม็ดกระถิน
แค่นี้นั่งเลย
โรยด้วยเม็ดกระถิน อืม อืมเดี๋ยว
ลองไป
<laughs> เอาเลยเจ้าตัวนะ
ฮะ
เจ้าเอาเลย
ลองตรวจตัวจาดมา
อืม หมกแตงใหม่ๆจากสวน หน่อยๆอ่อนๆหวานๆ
อืมตัวนี้ บ่เอาคนลุยได้เนี่ย
เอาแม่ <laughs> สีแดงคักนะ <laughs> ใส่พริกแบบเต็มที่ เพิ่นว่ามักแบบจวดจ๊าดมื้อวานนี้ ใส่ตำบักหุ่ง ว่าเอาแบบส่ำพอดีกระแตน้อยกินได้ เพิ่นว่ามันบ่ถึงใจปานใด ก็เลยต้องแบ่งเป็นสอง สองทางพี่น้อง
อืม
ยำยังเนาะปุ่น <laughs>
ยำหนวดปลาหมึกครับ โอ้ บ่เบิดครับ ยังอยู่กุ้งสองตัวครับ
บ่เอาให้มันเบิดเลยบ่ <laughs> อืม ครับ <laughs>
โอ้ลงทะเลมื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าครับมื้อ
มื้อนี้พามากิน
โอ้
ตำสองสหาย เทิงหมึกเทิงกุ้งตำใส่กัน แต่ว่าเอาแบบสุก มานั่งกินกะ เบิด เกลี้ยงเลย
บ่ครับยังอยู่ครับนี่ตัวนี้ยังอยู่ครับ
<laughs>
<laughs> ตัวนี้เผ็ดครับโอ้
ฟัง ฟังนั้นยัง <laughs> นะเพิ่นบอกว่ามักแบบจวดจ๊าดเพิ่นว่า
เผ็ดครับ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บครับมันต้องเผ็ดจักหน่อยครับโอ้จั่งแน่นอนครับ มื้อนี้บ่าวกำก็ขอขอบคุณคุณนะครับ ที่ให้ติดตามรับชมบ่าวกำให้คำแนะนำบ่าวกำมาตลอดมาเนาะครับเนาะ
ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปก่อนครับ